กินข้าวไปได้ยินเสียงเขาเจ้าตัด ต้นไม้ไปครับอยู่ใกล้ๆโคกใกล้ๆป่า เขาเจ้าตัดต้นไม้สงสัยที่เคลียร์พื้นที่ ให้ได้ยินเสียงเลื่อย ตัดต้นไม้นำเด้อครับ บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง กินผัดสะตอครับใส่กุ้งใส่หมูสับมื้อนี้ ฝีมือลูกชายเฮ็ดสู่กิน เดี๋ยวครับกินข้าวนำกัน น้ำพริก ปลามีกุ้งปะนะครับซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อ เพิ่มรำคาญเสียงเด้อกินข้าวนำกันครับ